สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Fern Siratthaya แซ่ซิวนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งาน SCG ร้อย ปี Innovative Expo ยั่งยืนนะคะของ SCG คู่กับคนไทยในระยะต่อไปค่ะ และเราก็มีอีกหนึ่ง SCG Ambassador นะคะจะพาเราชมที่นี่ค่ะ น้องปรางนะคะ ซึ่งชื่อจริงก็คือพิมลพัฒน์พุทธิพิพัฒน์นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณปรางคะ ถ้าถามถึงชั้น สาม สิ่งที่เราอยากนำเสนอให้กับผู้เข้าชมงานมีอะไรบ้างเอ่ย
ชั้น สาม เนี่ยเราจะแบ่งเป็น สาม โซนหลักๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือโซนแรกด้านหลังเรานะคะ จะเป็นในส่วนของโซนชื่อว่า The City of Tomorrow นะคะ ในส่วนของโซนนี้ค่ะ เราจะนำเสนอที่อยู่อาศัยในมุมมองของเมืองในอนาคตค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปในส่วนของโซนที่ สอง ค่ะ จะเป็นในส่วนของ Future Sustainable Home นะคะ ก็จะเป็นบ้านค่ะที่รวบรวมนวัตกรรมต่างๆของ SCG นะคะ อยู่ในบ้านนี้เพื่อตอบสนองการอยู่อาศัยที่ยั่งยืนในอนาคต
ค่ะ
แล้วก็โซนสุดท้ายค่ะที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ จะเป็นในส่วนของโซน Elderly Experience นะคะ ก็ให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ได้สัมผัสกับประสบการณ์เสมือนจริงค่ะ ว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง แล้วก็ร่วมทดสอบสมรรถภาพต่างๆทางร่างกายกับเราด้วยนะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมนะคะตามไปดูกันเลยดีกว่านะคะกับโซนที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะเป็นบ้านแห่งอนาคตให้คุณปรางพาไปเลยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้คุณปลานะคะพาเราเข้ามาในบ้านที่ชื่อว่า Future Sustainable Home แล้วนะคะความน่าสนใจแล้วก็ความพิเศษของบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือต้องพูดถึงแหล่งพลังงานของบ้านนี้ก่อน แหล่งพลังงานของบ้านนี้จะเกิดจากในส่วนของระบบ Solar System นะคะที่เราจะติดตั้งไว้กับกระเบื้องหลังคานะคะ
อือฮึ
ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัว Power Management System นะคะ ก็คือจะเป็นระบบที่ช่วยจัดการการใช้จ่ายพลังงานต่างๆภายในบ้านนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็รวมถึงห้องนี้เองค่ะ ก็คือจะมีในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในการช่วยที่จะช่วยลดอุณหภูมิภายในห้อง ทำให้เราสามารถลดค่าใช้จ่ายนะคะที่ใช้จ่ายในในส่วนของเครื่องปรับอากาศลงได้
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของโซนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซน Waste Management นะคะ ก็คือเราจะมีการนำน้ำเสียนะคะ นำมาบำบัดแล้วก็กลับมาใช้ใหม่ เป็นการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อความยั่งยืนในอนาคตค่ะ
แต่ที่ชั้นสามนะคะของงาน SCG ร้อยปีไม่ได้มีเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณปรางพาเราไปอีกหนึ่งโซนคือโซนอะไรคะ
ค่ะ จะเป็นในส่วนของโซน Elderly Experience นะคะ แล้วก็จะทุกๆท่านอาจจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ในการสวมบทบาทการเป็นความรู้สึกของผู้สูงอายุค่ะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็ร่วมกันค้นหาคำตอบที่ว่าที่อยู่อาศัยแบบใดอะค่ะ ที่จะเหมาะสมกับความแตกต่างของผู้สูงอายุที่มีความต้องการแตกต่างกันในแต่ละบุคคลค่ะ
เพราะตอนนี้สังคมไทยก็แหมก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวแล้วด้วยให้คุณปรางพาไปเลยดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะยังไงเรียนเชิญท่านเลยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะคุณปรางพาเรามาอยู่ที่สูงวัยเข้าใจได้ หรือว่าโซน Elderly Experience แล้วมีอะไรบ้างคะในโซนนี้
ส่วนแรกเลยนะคะก็จะมีในส่วนของการทดสอบสมรรถภาพต่างๆของร่างกายก็จะมีการทดสอบไม่ว่าจะเป็นการกำลังบีบของกล้ามเนื้อมือทดสอบในส่วนของโครงสร้างแล้วก็การทรงตัวต่างๆของร่างกายค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าเรามีแค่ทดสอบอย่างเดียวนะคะเราก็จะมีในส่วนของทีมงานค่ะจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะมาคอยให้คำแนะนำแล้วก็บอกวิธีการแก้ไขต่างๆด้วยค่ะ
อืม ค่ะจะได้มาตรวจสภาพตัวเองก่อนว่าณตอนนี้เป็นยังไงเผื่อในอนาคตด้วยนะคะด้านหลังแล้วค่ะเห็นเขาเล่นกันสนุกสนานใส่แว่นใส่สนับมือลองเดินแบบก้มๆเงยๆด้วยคืออะไรคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นโซนฮิตฮอตเลยก็ว่าได้นะคะ คือตรงนี้เนี่ยเราจะให้ทุกๆท่านที่มาเนี่ยค่ะได้สัมผัสกับประสบการณ์การเป็นผู้สูงวัยค่ะ โดยเราจะมีอุปกรณ์ต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแว่นตา หูฟัง หรือว่าสนับแขนสนับขานะคะ ที่ทุกท่านนะคะใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะได้รู้สึกค่ะว่าผู้สูงอายุเนี่ยรู้สึกยังไง
ค่ะ เพิ่มอายุให้กับตัวเองเลยก็ว่าได้
อ่าใช่เป็นการทดสอบดูก่อนค่ะแล้ว
ค่ะเพื่ออะไรคะสำหรับ
ในส่วนนี้ก็คือว่า SCG เนี่ยเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของสังคมผู้สูงอายุที่จะมีเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะแล้วก็พยายามที่จะคิดค้นที่อยู่ที่พักอาศัยค่ะที่ตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคลของผู้สูงอายุค่ะ
อืม ค่ะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของพื้นที่ในงาน SCG หนึ่งร้อย ปีนะคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูสุดยอดไฮไลท์ที่ทุกคนที่มางานนี้ต้องไม่พลาดอยู่ด้านล่างเดี๋ยวให้คุณปรางพาไปเลยดีกว่า
ค่ะ
ไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ Fern พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไฮไลท์ของงาน SCG หนึ่งร้อย ปี Innovative Exposition นะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรคงไม่มีใครให้คำอธิบายกับเราได้ดีไปกว่า SCG Ambassador แล้วค่ะซึ่งวันนี้เราอยู่กับทั้งสามท่านเลยนะคะที่อธิบายให้เราฟังตลอดสามครั้งที่ผ่านมาสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ให้คุณลีช่วยเล่าให้ฟังนะคะว่าไฮไลท์ของงานที่เรายืนอยู่หน้าตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับ ครับสำหรับโซนนี้นะฮะถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของงานในครั้งนี้ก็ว่าได้นะฮะนั่นก็คือโซน Drawing the Future Pavilion ครับ ซึ่งถือเป็นการสรุปภาพรวมทั้งหมดของ SCG องค์กรแห่งนวัตกรรม โดยการนำเสนอผ่านระบบ Multimedia โฟร์ ดี รวมกับ Live Performance นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับผม
อืมเพราะฉะนั้นใครที่มางานนี้พลาดไม่ได้กับโซนไฮไลท์นี้นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ให้ทั้งสามท่านทิ้งท้ายแล้วกันค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมให้เข้ามามีส่วนร่วมกับงานนี้ค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาร่วมกันในงาน SCG 100th Anniversary Innovative Exposition ในครั้งนี้นะคะโดยงานเราค่ะมีการจัดแสดงทุกวันนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หนึ่งกันยายนค่ะ
แล้วเวลาเปิดปิดนะฮะเราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับ ส่วนวันศุกร์และวันเสาร์เนี่ยเราปิดถึง สามทุ่มเลยนะครับ รวมไปถึง การมาที่ SCG Experience เนี่ยยังมี Shuttle Bus นะครับจอดรออยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าอีกด้วยนะครับฟรีครับ
ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นเนื่องในโอกาส SCG ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีค่ะ โลกแห่งนวัตกรรม โลกแห่งอนาคตที่ยั่งยืนนะคะ
SCG หนึ่งร้อย ปี Innovative Exposition นะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะ ที่คนไทยทุกคนไม่ควรพลาดนะคะ กับนวัตกรรมต่างๆ ที่ SCG รังสรรค์ขึ้นมานะคะ เพื่อสร้างคุณค่าแล้วก็ตอบสนองความต้องการของไลฟ์สไตล์ของทุกคนที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะนะคะส่วนวันนี้เราทั้ง สี่ คนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ